สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้มาเก็บเห็ด ฝนบ่ตกแต่ลมจ้ะ ฝนหยุดตก ให้เบิ่งบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้สีเหลืองงามเลยจ้ะ เบิ่งน้ำมัน ฝนหัวก็หยุดตก ยังมีน้ำอยู่นะคะ ไปมื้อนี้มากับย่าจ้ะ แม่ย่าอยากมาเก็บเห็ด ก็เลยพามาเก็บเห็ดดำ เห็ดแตดำนะคะ จักสิมีบ่ละ อู้ น้ำ น้ำเละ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  ไป เก็บเห็ดนำกันนะจ้า โอ้ย พ้ออยู่ตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกงามอยู่ตัวนี้ สวยงามเลย แล้วก็
Elles sont belles.
C'est couleur comme feuille, hein. สีมันก็คือสีใบไม้แล้วจ้ะ ตอนนี้คือสีเหมือนใบไม้เลยค่ะ หายากจักหน่อย งาพ้อจักดอกไปบุนี่ อยากมาเก็บคักเด้ ฝนมันตกคักแน่ เบิ่งใบไม้ เบิ่งใบไม้เป็นสีเหลืองเบิดละ
Ils sont petits, toi.
C'est trop, trop. มันก็เปื่อยจักหน่อย เพราะว่าฝนตกเบิดอาทิตย์ อาทิตย์นี้คือฝนแบบเร่งคักเร่งแน่เบิ่ง นี่เขาก็จะเอาไปอบแห้งก็ได้อยู่เด้จ้ะ ได้อยู่ <coughs> มันก็ยังพอมีได้หาอยู่ แต่ว่าก็สิบ่หลาย บ่หลายคือแต่กี้เนาะ แต่ว่าก็มันๆ มาเก็บได้บ่ นี่ให้แม่ย่าเก็บ เห็นบ่วะ Là, là, hein. Moi, ça va, là. อู้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยก็ แตก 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 โทรศัพท์ลืมปิดนะคะ ย่างไปว่าซั่น เอ้ย ซั่วสิพ้อเด้จ้ะ หายากเติบอยู่ ใบไม้ เหลียวบ่เห็น เห็นแต่ใบไม้ เฒ่าแล้วก็เอาโลด ไปเฮ็ดลาบแม่งดอก ตรงสู้เรือเฟย ดอกเอกนะ เหลียวก็บ่เห็นเห็ดบ่ เออ ดอกใหญ่อยู่ตัวนี้ ดอกใหญ่อยู่ มันอยู่ในใต้ใบไม้คักนะ เอ้ย เอา บ่เห็นได้บัดนี้ มาเก็บกับย่าก็สิอ้อมๆ แอมๆ นะคะ อู้
Dis donc, elles sont belles. Oh, magnifique. Jittiya, Jittiya.
ขาบักใหญ่ตัวนี้ อุ้ย อยู่ในห้วยเหว อยู่ในเหว อยู่ในป่า Regarde de l'eau, beaucoup de l'eau. น้ำกะท่วมเลยจ้ะ เก็บเห็ดน้ำท่วม ย่าเหลียวบ่เห็นกัน Là-bas, là-bas, la maman. T'as vu, il y a beaucoup là. Regarde. Là.
Où tu les as vus, toi?
T'as vu?
Ah oui. Oui, d'accord.
Et là-bas.
Oui.
พงซะ ต้องได้บอกแม่ย่าเด้ เปื่อยเนาะ อุ้ย งามอยู่ตัว แม่ย่า แม่ย่ากับลูกสะใภ้ ย่าเก็บไปแล้ว เก็บตามย่า เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุง ดอกอ่อนๆ ฝนตกใส่นะ ฝนก็ตกใส่ค่ะ เบิ่งใบไม้ เคลียร์ใบไม้ออกได้จ้ะ เคลียร์ใบไม้ออกนะคะ นี่อยู่ในหลุม อยู่ในหลุม โอ้ย ไผสิมาเห็นเนาะ จังซี่เนาะ ใบไม้กะทับเบิด ไปอบแห้งก็ได้เด้อจ้ะ ลงรถไฟอะ <laughs> เก็บม่วนอยู่ เก็บกับไผก็มาม่วน ดอกน้อย โอ้ย ปวดขา แต่ก่อนบ่ปวดเนาะ สงสัยอายุหลายแล้วจ้ะ โอ้ย ขาด เปื่อย เปื่อยอีหลี แต่ว่าอบแห้งแล้วก็ได้อยู่จ้ะ อบแห้ง มันอยู่ใต้ใบไม้เด้อ แม่ย่า อ่ะ Tu veux, maman? Là-bas. Bon.
Ah oui, je suis passée à côté, je les ai pas vus, hein.
Ouais, deux. Regarde. <laughs> อย่าไปติด là-bas. ดู นี่ แล้วก็ปึ๊บ ให้เบิ่งธรรมชาติเลยจ้ะ ฟองน้ำ โอ้ มื้อนี้แดดดีคัก มีมื้อนี้แหละจ้ะ แดดอีหลี ธรรมชาติของเรานะคะ มีกบมีเขียดไหมนี่คะ ส่วนฮวกเนาะ นี่ หาส่วนฮวก ส่วนแมงละง่ำบ่ แมงจีซ้อน <laughs> อ่ะ เราก็สิเก็บเห็ดต่อไป มา ดอง แม่นี่สิวะ นี่มันก็ไปติดอยู่เนาะ ต้องเคลียร์ใบไม้เนาะ เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ มันก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิห่างจักหน่อย เปื่อยๆ แต่ว่าอบนี่แข็ง หมวก โอ้ย ดอกได้ ได้ดอก เออ ดอกสั้นก็มี โอ้ย หัวก็ได้ ดีนะฝนบ่ตก อย่าแดดดีเลยมื้อนี้ แดดดีก็เลยได้มาเก็บเนาะเห็ด เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ ย่าก็อยู่ฝั่งพุ้น ลูกสะใภ้อยู่ฝั่งนี้ กินกล้วยไปลูกหนึ่ง กิน ว่าจะเฮ็ดลาบก็บ่ได้เฮ็ดเลยจ้ะ ย่างวนไปวนมาก็ไม่เห็นติ บรรยากาศดีอีหลีมื้อนี้ ปีนี้บ่หลายแต่ก็พอได้เก็บ เก็บไปฝาก โอ้ย เปื่อย มีอีกบ่ เฮาก็เก็บได้ เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บไปเรื่อยๆ อะจ้ะ เบิ่ง ก็ยังก็พอได้อยู่จ้ะ เบิ่ง พอได้อยู่ เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่ค่ะ มีอีกสิ มันดอกอะไร แต่ว่าแก่ไปแล้ว ตะกร้ายานะคะ
Tu voulais prendre.
งามอย่างคักเลยค่ะ เบิ่ง เป็นกอเลยค่ะ เป็นกอเลย มาสิ